สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอ่าวันนี้นะครับมาเจอกันอีกเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะมาสอนท่อน intro เพลงรักคนผิดนะครับ เป็นเพลงใหม่นะครับของพี่ๆ LABANOON นะครับผม อ่าเพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ของ อ่า C major นะครับ อ่าหลักๆนะครับในท่อน intro นะครับจะมีคอร์ด A minor นะครับ แล้วก็คอร์ด E minor แล้วก็ F แล้วก็ C แล้วก็มี E minor เซเว่น นะครับ อ่าแล้วก็ ลงมาที่คอร์ด A minor เหมือนเดิมนะครับ นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ ตั้งอีตรง standard นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นสาธิตให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับผม อ่านะครับจะเล่นประมาณนี้นะครับผมก็ intro ก็ไพเราะ นะครับผม อ่าคราวนี้เรามาดูกันทีละโน้ตนะครับช้าๆนะครับ มันจะเล่น อ่าเป็นลักษณะของการ picking นะครับ เล่นเบสของแต่ละคอร์ดไปด้วยนะครับ อ่าคอร์ดแรกนะครับ ให้เพื่อนๆจับคอร์ด A minor นะครับ อ่าหวังว่าจับได้ทุกคนนะครับผม อ่า แล้วก็ดึงสายห้ากับสายสองนะครับ ขึ้นพร้อมกันครับ จังหวะที่ดึงที่ดึงห้ากับสองนะครับ ให้ใช้นิ้วชี้นะครับ ที่สายสองนะครับ เกี่ยวนะครับ เกี่ยวขึ้นนะครับ เกี่ยวออกเป็นสายเปล่านะครับ ก็จะเป็น นะครับ ดึงดึงห้ากับสองแล้วก็นิ้วชี้ เกี่ยวสายสองนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม แล้วก็ดีดสายสอง แล้วก็จังหวะที่ดีดสายสองนะครับ เอานิ้วชี้ครับ ลงที่ช่องเดิมนะครับ จะเป็นการ hammer on นะครับ เล่นรวมกันนะครับ ช้าๆ ตั้งแต่ต้นนะครับ เกี่ยว นะครับ เกี่ยวแล้วก็ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม แล้วก็ดีดสายสอง แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดลงที่ช่องเดิม นะครับ จะได้เสียงแบบนี้นะครับ อ่าเล่นจริงนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเราได้คอร์ดแรกแล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นคอร์ดที่สองนะครับเป็นคอร์ด E minor นะครับ นะครับ อ่าจับ E minor นะครับแบบนี้ อ่าผมจะให้จับ จะให้ใช้นิ้วกลางนะครับกับนิ้วนางนะครับจับเพราะว่า เราจะใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับเล่นเมโลดี้นะครับ ได้นะครับ อ่า ใช้นิ้วกลางนะครับกับนิ้วนางนะครับจับ E minor สองเส้นนะครับ แล้วก็นิ้วชี้นะครับ กดที่สาย สองนะครับช่องที่หนึ่งกดไว้เลยนะครับ แล้วก็ดึงสายหกกับสายสอง นะครับจังหวะที่ดึงหกกับสองนะครับก็เกี่ยวสายสองขึ้นเป็นสายเปล่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนคอร์ด A minor เลยก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปดีดที่สายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม แล้วก็ดีดสายสอง แล้วก็เอา เอ่อ hammer on นะครับนิ้ว นิ้วชี้นะครับ hammer on ลงที่ช่องหนึ่ง แล้วก็ pull off นะครับเกี่ยวเป็นสายเปล่าเหมือนเดิม สายสองนะครับอ่ะช้าๆใหม่นะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวนะครับแล้วก็ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม แล้วก็ดีดสายสอง นิ้วชี้ hammer on ลงที่ช่องหนึ่ง แล้วก็ pull off กลับเป็นสายเปล่านะครับเหมือนเดิม นะนะครับตามทันนะครับเล่นจริงก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับดีดสายสาม สายเปล่านะครับ อ่าเราก็จะได้สองคอร์ดแล้วนะครับ นะครับ นะครับอ่าต่อไปเป็นคอร์ด F นะครับก็จะจับ F แบบสามเส้นนะครับ อ่าปกติเราจับคอร์ด F แบบนี้นะครับก็ย่อย่อลงมานะครับเหลือแค่ อ่าเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่ เส้นที่ อ่าเส้นหนึ่งก็ไม่ต้องจับนะครับเหลือแค่ เส้นที่สอง สาม สี่นะครับอ่าเหลือสามเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ ดึงสายสี่นะครับกับสายสองขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับเกี่ยวสายสองเหมือนเดิมเกี่ยวเป็นสายเปล่านะครับ จังหวะที่ดึงขึ้นพร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม แล้วก็ดีดสายสองแล้วก็ เอานิ้วชี้นะครับลงที่ช่องเดิมก็จะเป็นการ hammer on นะครับเล่นรวมกันนะครับ นะครับ นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นก็จะเป็น นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เล่นที่ต่อไปจะเป็นการเล่นโน้ตนะครับ สายสองช่องที่สาม แล้วก็ช่องหนึ่ง แล้วก็ปล่อยสายเปล่านะครับสายสอง นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับเล่นจริงก็จะเป็น นะครับ นะครับอ่าต่อไปนะครับจับคอร์ด C ครับ อ่า C นะครับ แล้วก็ดึงสายห้ากับสายสองขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สามนะครับ อ่าช้าๆใหม่นะครับดึงห้ากับสองขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม นะครับ ก็จะเป็น นะครับอ่า ต่อไปนะครับเปลี่ยนครับ คอร์ดต่อไปจะเป็นคอร์ด E minor เซเว่น นะครับแต่ว่าเราจะจับแค่สองเส้นนะครับ แบบนี้ อ่า สายจับผมจะบอกฟอร์มจับนะครับสายห้าผมจะจับที่ ช่องที่สองนะครับสายสองจับที่ช่องสามนะครับจับสองเส้นแบบนี้ อ่า อ่าเล่นมาตั้งแต่คอร์ด C นะครับก็จะเป็น แล้วก็จับเหมือนที่บอกเมื่อกี้ นะครับ อ่าต่อไปครับดึงห้ากับสองขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสาม แล้วก็สี่ แล้วก็สาม นะครับก็จะเป็น นะครับเล่นมาตั้งแต่คอร์ด C นะครับอ่า วิธีการเกานะครับเกาเกาเหมือนคอร์ด C เลยครับตรงคอร์ด E minor นะครับ E minor เซเว่น นะครับ นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับ จับ A minor ครับแล้วก็ดีดลงหนึ่งครั้ง อ่าก็จะเข้าท่อนร้องนะครับท่อนร้องต่อไปนะครับ อ่าก็จบนะครับการแนะนำท่อน intro เพลงรักคนผิดนะครับของพี่ๆ LABANOON นะครับผม ก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากรอติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ